สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันในเกม L L Y Diff กันนะครับ
ใช่แล้วครับ สุดยอดเลยครับ
ทำไมพวกคุณต้องเงียบใส่ผมด้วยอะครับ
เอาก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนเลยครับ อ่าเริ่มเลยครับ
โอเคครับผมคนอ่านอยู่นะครับ F ห้า ตัวครับ ชื่อเฟิร์สครับสิทธิกรมณีวงศ์หกทับห้าเลขที่สามสองครับ
ครับผมธนิสรก้าวงามพานิช เลขที่ยี่สิบนะครับ ชื่อไกด์ครับผม
นี่ครับ ตัวนี้เลย ต่อไปครับ ใครครับ
สวัสดีครับผมสมาร์ทเปี่ยมศักดิ์ชื่อในเกมภูกระบิกครับเลขที่สองครับ
นี่นะครับ คนนี้ ต่อไปครับ
สวัสดีครับผมภูริพักษ์ยืนสำรวจเลขที่เก้าครับเล่นเป็นตัวเอ้ยเล่นเล่นชื่อฮอกแมนครับฮอกแมนฟอสเจอาร์ครับ
ครับ คนนี้ครับ ต่อไปครับ
ครับชื่อสุชัดพงษ์พรครับ เลขที่สี่เล่นแม็กกี้สองสองแปดสองเจ็ดครับ
ครับ ก็เห็นได้ชัดเจนอยู่แล้วว่ามาจากโรงเรียนเรานะครับ
อืม
โอเคก็หาห้องเลยครับ
ก็ดูครับ ในหน้าเลือกตัวนะครับในเรื่องหาห้องนะครับจะมีให้เลือกตำแหน่งอยู่ครับตามที่เห็นเลยครับอ่าเดี๋ยวกดหาห้องก่อนเลยครับเดี๋ยวหาไม่เจอครับโอ้โหยี่สิบห้าวิ
ครับ โอ้
ผมผมชื่อนายก้องภพเปี่ยมจิตครับผมเลขที่หนึ่งครับผม
อ๋อผิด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 กลุ่มครับผิดกลุ่ม โอ้เจอแล้วครับผม
ออกมา โอ้เจอแล้วครับ
<laughs>
โอ้กดด้วยครับกดทีเถอะครับผมไม่อยากหาห้องแล้ว
ใครมันไม่กดวะ โอ้
มาแล้วครับ
ในส่วนตำแหน่งที่ผมเล่นก็จะเป็น
โอ้โหได้ support เดี๋ยวจะเชี่ย
โซโล่
ได้ป่าครับผม
อะโซโล่อยู่ล่างเหรอ ผมก็เล่นยาโอะนะครับ ตัวมะเร็งของเกมนี้
ทำไมทำไมถึงเป็นตัวมะเร็งอะ
อ๋อ <laughs> ไม่ใช่ที่คนเล่น ไม่ใช่ที่ตัวแต่เป็นที่คนเล่นต่างหาก
เล่นตัวดีอะ support ตัวเลยดี
โอ้ยคุณเฟิร์ส skin สวยมากเลยครับอ๋อแต่ไม่มีนี่หว่า
อ๋อ แต่ก่อนผมเคยมีอยู่ครับ
<laughs> ผมเล่น
ขายทิ้งแล้วครับ
มาครับผมเล่นคนที่สายตาดีที่สุดในเกมครับแต่ตาบอดเราไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> Legion
อืมฮึ
สกินยาโอเท่ยัง เติมดีไหมเนี่ย อ๋อเดี๋ยวลืมไปไม่มีตังค์
ตัวไหนมันแทงได้มั่งอะ
ไหนแล้วเนี่ย
support ตัวไหนที่มันอึดๆอะ
นี่แหละครับเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้ครับบิ๊กนะครับ
เอ้ยนั่นแหละบิดแคกเออเนี่ยแหละบิดแคกใช่ใช่
เนี่ยเหรอ
นี่ครับตัวดึงครับตัวดึง Butcher ครับ Butcher
ไม่ใช่โอเค
แก๊กครับแก๊ก
แก๊กเอาแก๊กคือตัวอะไรเหรอครับ
คนละเกม
โอ้ skin สวยแล้วเนี่ยคุณแม็กกี้
เอาเอาอะไรมาเอาอีกไนท์มาบ้างหรือเอาอะไรมาตัวนี้
เอานั่นแหละเอ็กซอร์แหละถูกแล้วครับ
เอาไม่ทันละ ไม่ทันแล้วเอาอีกไนท์มา
นะ
ชิบหายแล้ว
ไม่ทันแล้วครับ
ครับอืม ถือว่าเป็นเกมที่ดีนะเนี่ย
ขอกดอีกตาแก้มือนะ
อืม คือเล่นเล่นอีกรอบไหมเฮียเฮียเกมตายเนี่ยจริงกูว่า
แม่แม่ตามมาอีกสักเกมแล้วกันนะ
ตามเมื่อกี้วอร์มเฉยๆครับ
ถือว่าแก้มือใช่ครับเมื่อกี้เกมแรกของวันเลยนะ
รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยครับผม
ใช่ครับคุณนี่พูดได้ดีนะเนี่ย
คนเรามันก็มีแพ้แล้วครับอืมคนเรามันก็แพ้ได้แหละ
คนเล็กคนเล็กคนเล็กไก
พูดดีดีนะ
อ๋อขอโทษขอโทษขอโทษมัวแต่พูดอยู่ขอโทษทีครับ แป๊บนึงครับเวลเวล
ตั้มลา
เอาเหอะครับเล่นตัวง่ายๆก็ได้ครับ
<laughs> มีเอ้ยมีมีดารุธป่าวะ
แต่รู้สลามครับคุณไน
ใช่ใช่ใช่ อ่ะเล่นเซตดีกว่า
แต่บอสเล่นซัพพอร์ตนะบอส
เออเออ
เฮ้ยมีดารุธ มอไฟนี่ตัวทำอะไรอ่ะ
เล่นยีนะครับ ยีนี่คือตัวตัวตัวเซียนผมเลยนะครับ
เฮ้ย
ออยเรียนหรือไอริดี
แต่ว่าในในในคอมนะครับ
ในคอมคุณเซนชินเฉาอะไรไหมชิน
ไอ
ว่าไงนะครับ
เฉา
ออยเรียนหรือไอริดี
เอ่อ แล้วแต่ครับแต่มันก็โหดทั้งคู่ครับ คือคุณคุณสามารถเล่นตัวอะไรก็เก่งหมดอยู่แล้ว
มอไฟนี่มันเป็นอะไรอ่ะ
ไอเรียนกัน
เออเป็นแทงค์ครับก็ดีนะหมอไฟนะครับ ไม่เอาซินเจาครับไม่เอา
ทำไมอ่ะ
เป็นตัวป่าครับ
ไม่เดี๋ยวผมไปเล่นเลนได้ผมเคยเล่นเลนอยู่ในคอมอ่ะ
เอาอีกแล้วเหรอ
ใช่ไหมไม่ไม่เหมือนอ่ะ
เอาเอาเอาดาเลียสครับดาเลียสผมถือว่าผมขอผมกราบงามๆเอาดาเลียสมา
อืม
ดีมากครับสุดยอด
ผมกดซื้อ skin แดงเลยโอเคปะ
ดีเลยครับได้เลย
ไม่มีตังค์อ่ะแพงจัง skin บาสเกตบอล
อืม ทีมเรา skin สวยทุกคน
<laughs> จริงครับ skin สวยทุกคนหมายถึงที่ preview นะ เอ้ยยังไม่ได้ตั้งเซตเอาของเลย อืมแย่จัง
อืม พี ดี อเอาครับ
อืม
โอ้โห
โอ้คอมิตัสซาย่า
เค ดี มีทุกตัวเลยไหมเนี่ย
โอ้แล้วมันเอาซาย่าราคานมาเลยครับ
มีแค่สองตัวที่เหลือไม่เล่น
โหดปะ
เฟิร์สจะต้องเจออะไรคุณเฟิร์สเจออ๋อเซตครับเซต
มาเจออะไร
สามารถเจอมอร์กาน่าปะใช่
โอเคครับก็ มาถึงแล้วนะครับ <laughs> นี่ผมไม่ได้เซตของสำหรับตัวนี้มาด้วยดิ
ผมเชื่อว่าคุณเล่นตัวอะไรก็โหดหมดอะ
ผมครับผมครับ
ไปเฝ้าป่าให้หน่อยได้ไหมครับระหว่างที่คียังไม่มา
มันเวทป่ากันเหรอครับ
ใช่ครับมันมีครับเกมนี้มันมีนะ
อืม ผมว่าบิวตามในคอมเลยนะ <laughs>
หลังจากที่ตาที่แล้วแพ้มานะครับตอนนี้ก็เล่นเงียบๆหน่อยแล้วกันนะครับ สมาธิต้องใช้หน่อยครับ
ตอนนี้เอาจริงกันเหรอครับ
เอาจริงครับเอาจริง
เฮ้ย ทำไมมันแรงจังอะ
อย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่ยังไม่ได้ตาย
<laughs> ก็เลยรู้สึกไม่ดีไง
เฮ้ยคำพูดประจำของเขาครับไม่ทำไมมันแรงยังอะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะ ศูนย์หนึ่งครับเรียบร้อย
ไม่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 
คุณพยายามปั่นให้มันโดนแบบขอบขอบครับมันจะแรง แล้วแล้วว่าไอเซตเวลาที่หลอดขาวๆมาเยอะคุณก็พยายามระวังระวังหน่อยครับ skill สองมันจะแรง
อันนี้ตัวอะไรนะครับ
พูดถึงคุณนะครับที่เจอเจอพูดถึงเซตอะตัวมันขี้โกงอยู่แล้วครับต้องระวังเลย
อ๋อ อ๋ออันนี้คือเซตเหรอ
ใช่ครับนี่ก็เซตเหมือนกันครับ เอ่อมันดูดแล้วก็จะเดินเข้าไปทำอะไรครับเออดีครับ ตัวแฟลชสวย รับคลิปนี้แล้วก็กลับบ้านก็ได้นะครับ
ได้ครับได้ โอ้ย
สวยแล้วสวยแล้วมันโดนอีกนายครับอือหือสุดยอด
พลาดไปนิดเดียวเองอ่ะ
ก็ดีเหมือนกันนะครับเนี่ยโหเล่นป่าแล้วต้องโดนเรือเอกไปด้วย
โอ้ย
ถือว่าถูกต้องนะครับอันนี้หลักสูตรนี้ถูกต้อง
คุณอย่าแซวผมเยอะดิผมเขิน
ไม่ได้แซะผมหมายถึงว่าผมดูป่าแล้วผมผมเล่นป่าผมต้องดู map ด้วยไงก็หมายถึงว่ามันถูกต้องแล้วเล่นตำแหน่งป่าต้องทำอย่างนี้
อ๋อโอเค ให้ pro player train
จริงผมก็เล่นเพิ่งเล่นใหม่เหมือนกันนะครับ ก็ฝากตัวด้วยนะครับ
สเวิร์ฟ
ทางช่องเอ่อ T-Strip นะครับใน Twitch ไปติดตามได้ Solo queue ครับเลนกลางโอ้โหสุดยอดเลนล่างก็ solo queue ครับอืม
ง่ายเกิน
สุดๆจริงๆครับทีมเราตอนนี้ โหดจริงๆครับฝากแบกด้วยนะครับ
ตอนนี้มันพูดกันอยู่สองคนเลยอ่ะ <laughs> อย่างเงียบกันเยอะดิ
ตั้งใจเล่นไงตั้งใจเล่น
อ๋อเดี๋ยวแพ้ฮะเดี๋ยวแพ้
ไม่ได้เล่นเนี่ยครับ
รอบนี้เราจะไม่เหมือนตาเมื่อกี้ละเราจะไม่เหมือนเกมเมื่อกี้ละ เกมเมื่อกี้เราไม่น่าปล่อยให้เขาเยอะเกินเลย อืม ความจริงแล้วมันเป็นคอนเทนต์แหละคือแบบ แพ้เกมแรกไงแล้วเกมที่สองก็มาเอาคืนนะ
เราเป็นการ์ตูนโชเน็นถูกปะ
ใช่ใช่
พระเอกค่อยๆเก่ง
ตายตายตายบายบาย
คามิวแทง
เลย
โอ้ โอ้ แรงดีเหมือนกันนะ โอ้ โอ้
ระวังมันอันติไปยังไงครับคุณระวังนะระวังมันอันตินะครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อันติมันเป็นไง
อันติที่มันจับทุ่มอะครับ
อ๋อ อันติไปละ อันติไปแล้วแต่ฆ่าผมไม่ได้ ผมก็จัดการมันไปแล้วไง คิวเนี่ย
อ๋อ อันติมันจะมาแล้วนะครับเพราะอันติคุณก็จะมาแล้วเหมือนกันแสดงว่าอันติมันใกล้แล้ว
นี่ไง มันใช้ละ
เรียบร้อยครับ จนได้
อืม ไม่เป็นไร ทรงยังได้อยู่มั้ง
ได้ได้ครับ ถ้าครั้งเดียวไม่ถือว่าแพ้ครับ
เดี๋ยวนะ ตังค์มันสามพันเจ็ดเลยอ่ะ ไม่ตังค์มันเยอะยังอ่ะ ไม่ได้ first blood อ่ะ ตั้งห่างกันหกร้อยเนี่ยนะ
อาจจะได้เข้าคีปน้อยกว่ามันก็ได้นะครับ
อ่า เป็นไปได้
อือหือ ตรงมังกรสามตัวเลยครับ
เออ เกมนี้มันเงินไวนี่หว่า
ถอยเลยถอยเลย แย่แย่แย่
โอ้ มันได้ออมนิอาร์มแล้วอ่ะ
เรารีบแทงก็ได้
มันได้ไทนิตี้ฟอร์สแล้ว แย่จัง กลับบ้านไปซื้อบ้าง อืม เอาปะล่ะ เดี๋ยวรอให้
มันหวานหรือเปล่า
เป็นไปได้ โอ้
อืม
โอ้ อุ้ย ลืมว่ามันไม่ติดสแต็กเลือดนี่หว่า โทษทีนะสมาร์ท
ไม่เป็นไรจ้ะ
กลับบ้านซื้อของก่อน อืม เสียดายเมื่อกี้ว่ะ
เดี๋ยวรีบมาเลยครับเดี๋ยวรีบ
ได้ครับ ได้ ผมมาแล้ว ผมมาแล้ว
โอ้โหมาเยอะด้วยครับเรียบร้อยครับผมแตก ยังยังยังอยู่ยังอยู่
ผมทุบกว่าไม้ละ
โอ้มันมาเยอะมากเลยครับ
โอ้โห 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 แต่โล
มาเยอะจังอะ ตัวผมยังทำอะไรไม่ค่อยได้ครับต้นเกม
ผมไม่ใช่ท็อปกัน
ต้องรอผมได้ของแป๊บนึง
ไม่ใช่ท็อปกดเลน
ได้ครับผม
เลิก
มาครับ โอเลน่า โอ้ไม่นะ
อือหือ ร่างเยอะไป อ๋อแล้วลิฟยังเลือดเต็มอยู่ถือว่าทุกคนทำงานได้ดีครับ
เวลเก้าเลยเหรอ อืม ตอนแรกก็ไก่จะขึ้นมาเอาละ
คุณเฟิร์สครับมาช่วยดูลิฟต์หน่อยครับ
คุณแม็กกิ้งเงียบมาหน่อยครับ
ได้ครับได้
เอคิวไม่ได้เอาลิฟต์ไม่ได้เอาลิฟต์ โอเคครับอาคันอยู่ในป่า
เดี๋ยวกูรอดักพวกนี้เลยแล้วกัน มันหวาดอ่ะมันเห็นผม
ไม่เป็นไรคุณอึดมากคุณเฟิร์ส แบบนี้ชิวแบบนี้ชิว แบบนี้ชิวแบบนี้ชิว
ผมรีบมันตีไปอีกแล้ว ผมก็ลืมมันตีมันเหมือนแอคนี่หว่า
ระวังนะครับเดี๋ยวมาเพิ่มนะ
ตัวอะไรอ่ะน่าเล่นจัง
อืม
นะครับ
นะ
ตัวที่เจอตรงกลางอ๋อสายาครับสายา
คามิเลียมาแกงล่างผมละ อุ๊ย โอ้โห
อ๋อมีเลียอะ
กะจะมาเก็บแทงโก้ก่อนอ่ะ
ขออนุญาตไปฉี่กันมันนะครับ
อืม ไม่ได้หรือเปล่าเพราะทีมเราไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย
ไม่ก็ลิฟต์มันต้องเก็บไข่ไง
อ๋อ และนี่คือไม่ได้เก็บเหรอ เอ๊ะ
เก็บยังไงก็ถ่ายไปแล้วเพื่อน สวยเพื่อน
มันเอานี่อยู่อ่ะ
เดี๋ยวไปช่วย
คุณรีบมันตีไปอีกแล้ว
อืมมันได้มังกรอีกแล้ว
<coughs> Help me
เอาสุด
มาแล้วมาแล้ว
ผมเอาสุดผมบอกเลย
สวยชามสวย โอ้ยสมัชชามสวยมาก
จ้ะ
อืมเอ๋เลยทีมเรามาแล้วครับตอนนี้มาดี
เฮ้ยเอ็ดว่ะ
ทุกคนเล่นดีมาก
หืม
จริงดิเพิ่งไปเดินนะ
เออดูสกอร์ดิเห็นปะ
คนเล่นดีมากครับวันนี้
เห็นคนค่าเยอะสุดปะ ตอนนี้ผมมาละ ผมจะได้ฉายแสงนาที ในยักษ์ตกอ่ำมา
สายแสงครับ <laughs> สายแสง
หลังจากตกอ่ำมา เกมเมื่อกี้ ผมจะร้องไห้นะฮะ
นินจาตกอับ
ตัวนี้ค่อยเล่นง่ายหน่อย กดไม่ต้องเยอะมาก กดเยอะๆเล่นโทรศัพท์นั้นถนัดกว่าเยอะเลย
ครับเข้าใจครับ
เฮ้ย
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 ผมเพิ่งโม้ว่าคิวเยอะไม่ที่สุดเป็นแป๊บเดียวเองอะตอนนี้คุณสมาร์ทเขาตีตื้นขึ้นมาแล้วอะ อื้อหือ
เฮ้ยไม่ถึง
โอ้
สวยครับแม็กกี้
โห ผมไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย คืออย่างนี้ก็โหดเกินไปเปล่า
อืมพี่ก็ชมเกินครับ
ไม่ถึงผมอะ อย่าอย่า
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเยอะ
ถอยนะครับถอยนะครับ
เฮ้ยกดผิด ไม่นะไปกดอันตีเฉยเลย แย่แล้วคุณ
สู้ๆเฟิร์ส
แย่ละ โอ้โหย ไอ้นั่นจะตายแล้วอ่ะอารีปะ ตัวอะไรอ่ะ
มีอาลีที่ไหนนะ
ไม่รู้อ่ะมันชื่ออะไรอ่ะไอ้ตัวผู้หญิงอ่ะมอร์กาน่าอ่ะเออ
ผู้หญิงเต็มไปหมดเลยที่อีทีมอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่มอร์กาน่าตัวอะไรวะ
อันนี้อะดิ
ตัวที่เป็นเวทอ่ะ
เอ่อสายะ
เอ้ย เออน่าใช่ไหม
สายะมันตี
ไม่รู้เหมือนกัน
เขาเวกกับมอร์กาน่าตัวเดียว
เฮ้ย
เอองั้นก็น่าสายยาแล้วแหละ
ที่มันปล่อยขนมาละ
อืม
อันติไอรินานนาน
ปล่อย
เออใจเย็นนะครับ
ทำไมโอ้โหโอ้โห บายจ้า
หืม
ไม่มีท็อปครับไม่มีท็อปเลน
ฝันดี
ทำอะไรไม่ค่อยได้
ถอยก่อนไหมครับดูไม่ค่อยดีนะครับ
ผมก็ว่างั้นแหละ
ถอยก่อนนะครับ
เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อน
please
ไม่เป็นไรผมเก็บตัวเดียวพอ เฮ้ยสวย เฮ้ย อือหือ โอ้ยสวยฮะคุณไกด์ อืม แรงอยู่แรงอยู่ แรงเลยว่า
โอ้ยโดนแอร์บอล
เฮ้ย
อืมฮิวทัน
เฮ้ยเกือบแล้ว โอ้ผมตายไปหกตัวแล้วอ่ะแจกเกิน
นะครับแต่คุณค่าเยอะ การแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมไหมครับ ฟูเมทัลเคมิส
ฟูเมทัลออเคมูด ออกแบ็คคีเวอร์ นะวะ
ไม่ไหวครับไม่ไหว
แล้วแบ็คคีเวอร์มันอยู่ไหนอะ
เออไปไปบนหน่อยได้ไหมครับเดี๋ยวไปเอามังกรกัน
ได้ครับแต่ผมอ๋อเจอละ
รอเลยครับเดี๋ยวมันเอามังกรกัน
อืมผมเริ่มเล่นถนัดขึ้นละ
มาเลยครับมามาบนเลยด่วนด่วนด่วน
กำลังไปฮะกำลังไปซิ่งไปฮะ อืม เสียงน้องก็ดังดีเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้โหมาไม่ไม่ทันไม่ทันแล้ว โอ้โหมาช้าไป
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไฟเราชนะ
คือมันได้มังกรสามตัวแล้วคุณถ้ามันได้สี่ตัวเราเราจะแพ้นะ
ทำไมอ่ะมันทำอะไรวะ
มังกรบัฟมันโหดนะครับ
อ๋อ งั้นเราก็เอามังกรบ้างดิ
ก็บอกให้มาบนตั้งนานให้ไม่มีใครมาจะเอายังไงล่ะ
ก็ไปอยู่
เออแล้วจะเอายังไงล่ะครับคุณไม่มากันอ่ะ
ผมเพิ่งเกิดผมเกิดมาผมก็ไปเลย ไม่งเอ้ย เอ้ากดพีดิ อืมทำไมเลือดไหลมันเบาจัง แปลกๆนะ ก็คิดว่าอยู่คนเดียว เริ่มแจกแล้ว เออ จะเป็นคนเงียบกันหมดเลยอะ หรือว่าผมพูดมากเกินไปวะ
ทราบแล้วทราบแล้ว
เข้าอย่างนี้สวยสวย
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยป่าอย่างโหด เฮ้ย เอ็ดเลยแล้วเพจแล้วนี่หว่า เฮ้ย
ไปคุณมากว่ะ
โหดเกินหรือเปล่า ว่าหิวน้ำเลยอ่ะ
โอ้โหอยู่ก่อนโอ้ยรอดรอด
เอื้อ
ก็เจ็บคอดีเหมือนกันเนี่ย
ชนะแบบไม่ต้องเอามังกรเลยครับโหดมาก
ใส่ไหมมันเกิดแล้วนะ
ถอยเถอะจริงๆ
โอ้ มีก่อเกิดตัวหนึ่งนะ
เดี๋ยวกลับไปกันบ้านนะครับเดี๋ยวเราไปดันเลนอื่นต่อ แล้วป้อมกลางแล้วคุ้มแล้วครับ
ไปเอาลิฟต์ปะลิฟต์
ไม่มีลิฟต์แล้วครับ
ลิฟต์ลง อ่ะแล้วไอ้นี่คือตัวอะไรอ่ะ
อันนี้บารอนแล้วครับ
เออบาลอนเอาปะล่ะ
แป๊บนึงครับ จะเอายังไงมันเกิดแล้วแล้วที่เราไม่พร้อมอย่าเพิ่งครับถอยก่อน จะยืนแถวนั้นไว้ก็ได้
ผมบิงไปแล้วนะคุณ สูญเสียบลิงก์
บิงอะไรวะ
บลิงก์หลบไป
เอามาถึง มาถึงแฟลชเลยแล้วครับโอเคครับ
เออแฟลชขอโทษ
ไม่เป็นไรครับ อุ้ยกดผิด
มันอยู่กลางอยู่นะ
โอเค
สามสี่ตัวเลย
เดี๋ยวดันให้ เดี๋ยวผมกับคุณแม็กกี้จะทำหน้าที่ดันให้เอง
มันไปแล้วนะ
เหมือนจะไปแล้วตัวหนึ่งนะ
มันไปแล้ว
มาเหอะป้อมแตกไปแล้ว ถอยเลยครับคุณกี้
ลองแคมิเลียดักหลังนะ คามิเลีย
เคมิเลีย
ฆ่าแมวหรือเปล่า
ไม่ พูดยิ่งยิ่งพูดชื่อยิ่งเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับผมว่ามันแปลก
โอ้โอ้โอ้ไม่เอาเดี๋ยว
คามิเลียมันเรียกง่ายไงดี
เศร้าเหรอ
เพราะเหมือน เอ บี ดี อ่ะ
ๆได้อยู่ครับได้อยู่
เดี๋ยวผมดันท็อปให้แล้วกันนะ อืม
สวยมากทุกคน
ก้อนไลท์ ไม่ต้องเล่นแล้วมั้ง เล่นเล่นคนเดียวก็ได้มั้งไกด์อะ
เอ็นเลยก็ได้ไปโอ้ยศัตรูยอม
เฮ้ย
จะเล่น
แพ้เลย
เฮ้ย
โอ้
โอ้ย ยังไม่ได้พิมพ์เลย จบก่อนเสร็จแล้วนะ
ก็จบไปแล้วครับสำหรับสัปดาห์นี้
ครับก็
โอ้ทุกคนเล่นได้ดีมากเลย
<coughs> จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้
เดี๋ยวไปดู summary ก่อนนะครับ
เออ ปิดเลยไม่ได้เหรอะ
อย่าเพิ่งปิดครับดู summary
ไม่ต้องดูสกอร์อะ <laughs> ไม่ต้องดูสกอร์อะ
โอ้ทุกคนเล่นได้ดีมากเลยครับอ่าได้ครับ นี่ครับโอ้โหท้าย ทุกคนก็เล่นได้ดีมากนะครับ
โอ้โหเกินอะเปล่าอ่ะ
ครับก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ถือว่าทุกคนทำหน้าที่ได้ดีมากเลยนะครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ทุกคนทำได้ดีมากเลยครับ
<laughs> จะพูดตามทำไมครับเนี่ย
อืม นี่ผมยังไม่ทำอะไรเลยนะ นี่หกละ
ครับ